สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปทั้งหลายแหละครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อมื้อนี้เด้อลูกหลานบ่ได้หยุดเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้วันที่อาทิตย์ที่ 17 สิงหาปี 68 ครับมื้อนี้ผมจะพาคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานี่แหละครับมาเบิ่งในส่วนของรถเก๋งขนาดเล็กก็คือเป็นรถ Toyota Vios ปี 22 แท้เด้อแล้วก็เป็นสีขาวครับพี่น้องเรา3คันนี่ผมบอกเลยว่าเลขไม่บ่ถึงแสนจ้าคันครับราคาเพิ่นเปิดอยู่ 379,000 บาทเด้อบ่มีแวดเสียค่าโอน2,700ผู้ที่อยากได้ก็ ทักมาโหลดขั้นไหนก็ได้นี่มีอยู่3คันงามๆเลยครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งทีละคันนะครับเด้อ คันแรกครับเป็นทะเบียน39395เด้อ9395รถโครงสร้างเอเบิร์ดครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งว่ามันเองไหน เบิ่งเครื่องครับ ปานรถใหม่ครับ ฝาขาวนี่เพิ่นสิเป็นเกียร์ CVT 7 speed เลยเด้เนี่ย ครับดีครับนุ่มนุ่มเท่าเลยนะฮะเบิ่งโครงสร้างมาเลยครับน็อตว่ามีขยับเลยครับนี่ เบิ่ง ฝาโปร่งหน้าก็บ่ได้ขยับหยังเลยรถมันงามหลายวานเถาะ <laughs> นี่แหละครับขั้นแรกก็ถือใจรถเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อให้ลูกให้หลานหรือซื้อใส่เองครับนี่วีออด 1.5 ประหยัดน้ำมัน ครับดีครับไปใส่มาใส่ได้เบิดเลยขึ้น พูดครับเบิกผู้เขาคงเขาคว้าขึ้นรถครับ ไปได้เบิดครับ ยางดันล้อมครับใส่อีกคนโดนเลยยางก็ได้ หมดอ่ะ ยางเพิ่นปี24พร้อมเด้อค่ะนี่ปี24เด้อ สีขาวมันเป็นบ่เป็นสีขาวหมกเด้อ มันเป็นสีขาวธรรมดาขาวโซลิด ล่างดูๆเงาแวบเพื่อกันละครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งภายในแบบนี้ครับ ภายในเพิ่นสิเป็นเบาะผ้าครับผสมกับเนี่ยไล่ทักสีงามครับครับเป็นไล่สกอตสีแดงผสมน้ำตาลเนาะโอ้งามคักเนาะมันแดงเราออกเป็นสีน้ำตาลพี่น้องเนาะสีทองๆอ่ะ กุญแจได้มาหนึ่งดอกเด้อครับ มาเบิ่งภายในครับ พวงมาไล่เพิ่นนะครับสามการส่งสปอร์ตอ่ะ คันแรกครับเลขไมล์ที่ 79,332 กิโลเมตรตามที่ผมบอกแล้วครับ รถงามครับเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เพิ่นมีเกียร์ในส่วนของ manual mode ก็คือสามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้เลยนะครับเกียร์ speed เลียนไปโลดครับนี่ เบื้องไอ้พลาสติกหุ้มมันตัวบังแดดบ้านได้ออกอยู่นะครับ นี่แหละก็คือรถ คุณภาพเกรด E นะครับ 379,000บ่มีแวดเด้อเสียค่าโอน2,007 บาท 2,700 บาทเท่านั้นแหละครับ ผมมีหยังอีกแล้วนะครับนี่งามๆเลยครับ อันนี้คือรถมาจากองค์กรเพื่อนก็มาแบบนี้เลยเด้อผมก็เลย นะครับถ้าเห็นว่ารถมันเป็นมาจังซี่ครับ เนี่ยสีงามๆเลยครับนี่เดี๋ยวผมเบิ่ง ผ้าเบิ่งด้านหลังเด้อ เอา บัดที่นี่เบิ่งส่วนของ ฝาท้ายครับ นี่ พูดอะ รถเพิ่นเดิมครับ สามคันมีแต่รถงามๆคันใดก็ได้เนี่ยน็อตเพิ่นบ่มีขยับจังซี่ไหมครับนี่ นี่เรียกว่าโครงสร้าง A นี่ยางอลงยางอะไรเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบซีลเป็นซีลสี ครีมๆก็คือเป็นซีล ตะเข็บของโรงงานเลยครับบ่ได้แม่นของซีลนอกครับ นี่เพิ่นว่ารถเดิมบางคักรถก็ได้ นะครับเบิ่งเอา เด้อบ้านเบิ่งเอกสารครับคันนี้ ปี 22แท้ๆเลยเด้อนี่เด้อคุณเบย รถเก๋ง2ตอนครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับแล้วก็ แรงมาเพิ่นอยู่100กับ8 108แรงม้าเบนซินระดับที่1เอา เบื้องเอารถโอ้ แย่ก็เย็นคักเย็นเนี่ยแต่ว่าข้างนอกเนี่ยฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย เอาคันที่2ครับเป็น ทะเบียนนี้เด้อครับเด้อ9376ครับ9376นะครับในส่วนคันนี้ก็ โอ้งามครับเบิ่งเอารถ เอาเบิ่งโครงสร้างครับ นี่ครับน็อตเพิ่นเดิมๆสิไหมครับนี่ เนี่ยเดิมครับ ฝาโปร่งหน้าก็ไม่เคยแกะเลยครับ ฝาขาว ส่วนรหัสเครื่องเพิ่นน่ะ 2NR นะครับ ไม่ครับ นะครับไม่เคยแกะเลยนะครับ มาเบิ่งยางกันบัดนี้ขั้นที่2ยางไม่ให้กันครับอันนี้เป็นยางไทยเด้อ นี่ยางไทยโอ้มีใหม่เลยครับนี่นิ่มๆยางๆใหม่ๆเลย ยางเพื่อนน่าจะเป็นปี เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน มันปี25จิ เบิ่งว่าออกระบาดนี่ น่าจะเป็นปี24 25เลยครับยางไม่ครับไม่ครับยางเพื่อน นะครับเด้อเอา เบิ่งภายในครับนี่เบิ่งเอารถ มีแต่คันงามๆกุญแจได้มาหนึ่งดอกครับคันนี้ก็ได้ โอ้คันนี้เลขไม่อยู่แค่49,653 กิโลเมตรหนึ่งครับ เบิ้งเอารถนี่ผู้ใดอยากหารถงามๆไปใส่รถ สภาพใกล้เคียงกับรถป้ายแดงเลยนี่ ครับ เบิ้งเอา เป็นรุ่น entry เด้อ entry ปี 22 เครื่องยนต์ 1.5 เบนซินนะครับฝาขาวเกียร์เพิ่นเจียเป็นเกียร์ CVT นะครับ ครับดีครับ มันนิ่มนะเกียร์ CVT มันบ่มีกระตุกกระชากครับ ครับแล้วก็สามารถประหยัดน้ำมันได้กว่าฟันเฟืองเป็นมีเทคนิคในการครับ นะครับมันก็สิประหยัดไปอีกเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อนี่น็อตเดิมเดิมครับ จ้ะ ยางอะไรเครื่องมือครบซีลเดิมเนี่ย นี่ละผมพามาเบิ่ง ไปหลายหมองหลายเทือหลาย องค์กรก็เพื่อว่าสิให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นว่ารถ หม่องนี้ราคาเท่าไหร่จังซี่นะ คือยังอยู่นี่ครับ มันเป็นราคาที่เพิ่นส่ง ให้เต้นนะมันก็เลย เป็นราคาค่อนข้างดีคักหลายครับนี่ปี22เก๋ง2ตอน100 1,500 ซีซี108แรงม้าเบนซินอันดับที่1พูดอะ แอร์เย็นคักครับ ภายในคอนโซลยังงามๆอยู่เลย นี่บ่ได้แฮนได้ปรับสภาพยังได้พี่น้องเอ้ย เอาคันที่3ครับ งามคักนี่ โครงสร้างเพิ่นนะแต่ละคันมึงเอาครับ นี่ เดิมๆน็อตก็ได้เนี่ย นะครับ ฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะ เครื่องยนต์แบบนิ่งๆจ้ะ นี่แหละครับเพิ่นว่ารถที่มีคุณภาพสูงก็คือรถอยู่นี่แหละ ก็ยังผมพาพี่น้องแม่เบิ่งหลายๆรอบหลายๆเทื่อเนาะ เอายางคันนี้ใส่ได้อีกปี2ปีพอละครับดันล็อบคันนี้ดันล็อบดันล็อบนะครับ ก็ ปียางขึ้นปี24คันนี้ครับ เนี่ยสภาพตามที่เห็นเลยครับมาเบิ่งภายในแบบนี้ โอ้พุดะว่าคันนี้กุญแจได้มา2ดอกเด้อ เอามาเบิ่งเลขไมล์ครับคันนี้เลขไมล์อยู่ 80,000 กับ358กิโลเมตรที่ใส่ไปครับ เกียร์ออโต้ปีใหม่ๆปี22แท้ๆภายในงามๆรถบ่เคยมีการอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น นี่แหละครับ ภาพพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งรถงามครับ ตัดสินใจเอาเลยเด้อครับเด้อมันก็บ่ได้ถือไกลมันก็บ่ได้แพงคัก เพราะว่ารถพวกนี้เพิ่น เป็นรถปีใหม่ครับรถปี22นะครับพูดถึงกับรถมันแค่ พอถึง3 ปีเนาะ ใส่ แลนหน่อยครับครับนี่ สิ้นเดิมๆเลยครับ ฝาถ่ายงามๆนี่ ผู้ใดซื้อให้ลูกกับหลานหรือซื้อใส่เองกับฟ้าวมาเด้อครับเด้อเพิ่นมีบ่หลายเด้อ เพราะว่านี่ผมคัดมามีอยู่3คันนะครับที่มีราคาแล้วนะครับผมกับฟ้าวเหตุการณ์บ้านในพ่อพี่น้องได้มีโอกาส ได้มีรถ ได้มีช่องทางในการหารถไปใช้ครับก็คือ เนื้อหาผมก็เป็นสิละ เลี้ยนหน้าเลี้ยนหลังเพราะว่าอยากให้พ่อพี่น้องวันเท่าได้ รถงามๆไปใช้นะครับแล้วก็คุ้มค่าเงินที่เฮาได้จ่ายไปเนาะก็ผมก็เป็นแค่สื่อกลาง ที่นำเสนอให้พ่อพี่น้องได้มีโอกาสได้เห็นรถงามๆจังสิครับบ่ได้ว่าไปซื้อแต่เต้นจังสิแหมเอาผู้ใดอยากได้3คันนี้ทักมาเด้อเบอร์อยู่ข้างในละไปแล้วสวัสดีครับ